สวัสดีท่านครู สวัสดีนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกคนนะคะค่ะวันนี้พบคุณครูสาวนีโชคสุชาติในหัวข้อเรื่อง การจัดเก็บเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกาย นะคะ หัวข้อ การจัดเก็บเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะพูดถึงเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเวลาที่นักเรียนสวมใส่ขณะนี้แมทธิว นะคะและเพื่อนๆกำลังสวมใส่เสื้อผ้า ซึ่งตอนเช้าก่อนออกจากบ้านเสื้อผ้าสกปรกไหมลูก ไม่เลยสะอาดหอมมากแต่เมื่อหนูสวมใส่แล้ว ครึ่งวันก็ยังสะอาดอยู่บ้าง พอใส่ไปทั้งวันเป็นไงลูกใส่ทั้งวัน เป็นไงคะเวลาถอดหอมชื่นใจไหม ไม่นะคะใครบอกว่าเหม็น เหม็นใช่ลูกเหม็นอะไรคะ กินเหงื่อกินสกปรกที่ติดตัวมาโดยเฉพาะหน้านี้เป็นฤดูฝนคุณพ่อคุณแม่นี่ซักผ้าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเพราะอะไรคะ เพราะเด็กๆอาจจะตัวเปียกอาจจะไปเล่นขี้ดินโคลนที่สกปรกติดเสื้อผ้าใช่ไหมครับแมทธิวเมื่อติดเสื้อผ้าแล้วเสื้อผ้าสกปรกก็ซักลำบากนะคะเป็นเราต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลเสื้อผ้าของตนเองไม่ให้สกปรกไม่ให้เลอะเทอะนั่นเองค่ะฤดูนี้เป็นฤดูฝน หลายคนอาจจะทานข้าวมาอิ่มๆอาจจะ มีอาการเป็นไงลูกง่วงเดี๋ยวก่อนที่เราจะเรียนกันนะคะเรามาฟังเพลงแล้วก็ ช่วยกันออกกำลังกายไปกับเพลงเพลงอะไรเอ่ยเดี๋ยวเราลองฟังเพลงไปพร้อมๆกันนะคะลุกไปเลยลูก ออกมาเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ
หนูมาลี
เพลงหนูมาลีก่อนลูก
แม่หนูมาลีมีลูกแมวเหมียวรูปร่างปราดเปรียวเดี๋ยวเดินเดี๋ยววิ่งมันชอบกินปลาร่าเริงจริงๆเขาผูกกระดิ่งกรุงกริ่งชอบใจเจ้าเหมียวมาสิ
หนูมาลี โอ้
เร็วรีบว่องไวไปดูอะไรทางนี้ด้วยกัน
เต็มที่เลย แมทธิว วันนี้เรียก3 ครั้งแล้วเพราะหนูไม่มีสมาธิเลยลูกตั้งใจเรียนหน่อยค่ะ อย่าเหม่อลูก
หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวขนมันปุย้ใต้สำลี
โอ้เก่งมาก ไหนแมวแมวแมว ถ้าแมวโอ
หนูมาลีไปเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดหนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียว
อ้าวแข่งกันผู้หญิงผู้ชายแข่งกัน
หนูมาลีมีลูกแมวเมียวขนมันปุยใต้สำลี หนูมาลีไปเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดหนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที
โอ้เก่งมาก ขยับตัวไปด้วย
หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวขนมันปุยใต้สำลี หนูมาลีไปเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดหนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที
พอแล้วนะคะ หนูมาลีไปเที่ยวมาแล้วนะคะ เมื่อไปเที่ยวมาเสื้อผ้าของเขาก็เป็นยังไงลูก เสื้อผ้าเป็นไงคะ?